สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถ อะไรวะ
Honda XR 400
ค่อยๆแพนกล้องดิ
เออ
Honda XR 400 ซึ่ง ผมตัวเตี้ย 158 จะพาท่าน ผู้ชมขึ้นขับรถคันนี้ดูนะครับ ว่า จะขับได้เปล่า เดี๋ยวผมจะเอารถออกมาครับ
ดูแฮนด์ท่วมหน้าอกเลยอะ
ดูนะครับไอ้ Honda ตัวนี้ XR 400 ดูส่วนสูงผมกับเบาะครับ เนี่ยครับ ผมสูง 158 คาดว่าน่าจะเป็นเมตรนะครับ
ในเทียบกับแฮนด์เนี่ย
เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราสตาร์ทรถ เอามาเดี๋ยวยืนตรงนี้นะ นี่นะครับดูส่วนสูงว่าผมจะขับได้เปล่า
ยกล้อยกล้อ ไหนลงรถยังไงลงลงลง
นี่ไงครับได้แล้วครับ ดูส่วนสูง
โอ้
มีเทคนิคในการขับ แต่เวลาเมาผมไม่รับประกันนะครับ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ